สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Do it one Day นะคะ วันนี้เราจะมาทำกระเป๋า Super Kawaii Bag นะคะ ตัวนี้เราได้เตรียมตัดผ้ามาแล้ว มันก็จะมีตัวที่เป็นชิ้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ มีก้นกระเป๋า ตัวนี้กระเป๋าเราจะใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีสายกระเป๋า อันนี้จะมีฟังก์ชันอยู่สองอันนะคะ เป็นสายถือก็ได้หรือว่าสายสะพายนะคะ เราก็จะเพิ่มเข้าไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณผ้าที่น่ารักจากเมลกิเจแปนแฟบริกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเย็บประกบตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันก่อนนะคะ มันจะเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็ พับเอาด้านที่เป็นลายชัดๆนะคะ ประกบกันแล้วก็เย็บได้เลย เวลาเย็บก็ เราจะเย็บอยู่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ก็ใช้กะระยะในจักรเอาเนาะ ในจักรมันจะมีเลขบอกอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเย็บต่อตัวกระเป๋านะคะ ตัวนี้เข้าด้วยกันก็วางทบผ้าที่เป็นด้านถูกอย่างนี้นะคะ ประกบเข้าหากันแล้วก็เย็บหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าในจักรมันจะมีระยะบอกอยู่เนาะเราก็จับผ้าให้ริมมันเท่ากันนะคะ ตอนเล็บเย็บเริ่มเย็บนะคะ เราก็ย้ำด้วย จากนั้นเราก็จะเอาริมผ้าตรงนี้นะคะ ไปพงริมเพราะว่าเราจะได้ใช้ได้นานๆนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็เป็นชิ้นส่วนของก้นกระเป๋าเราจะมีอยู่สองอันนะคะ เพราะว่า เราจะทำเอาไว้เผื่อเอาไว้สอดตูดกระเป๋านะคะ มันจะได้เป็นทรงขึ้นเนาะ ตรงนี้มันจะมีตำแหน่งขีบอยู่นะคะ ก็ให้เราพับตามตำแหน่งขีบตรงนี้ได้เลย แล้วก็เย็บพับเข้าไปนะคะ จากนั้นก็ใช้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ วางให้มันพอดีกัน จากนั้นเราก็จะเย็บเนาห่างๆนะคะทำให้มันติดกันตรงนี้นะคะ เวลาเย็บก็วางด้านผิดชนด้านผิดได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะโชว์สองด้าน โอเค ตัวนี้ก้นกระเป๋าก็เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเป็นขั้นตอนรีดนะคะ รีดสายกระเป๋า ตรงนี้มันจะมีสายอยู่สองอัน ก็จะมีสายสะพายกับสายไว้ถือนะคะ เดี๋ยวก็ไปที่เตารีดกัน แล้วก็รีดพับปากกระเป๋าไปด้วยเลยนะคะ รีดปากกระเป๋านะคะ แล้วก็รีดตรงที่เราเย็บต่อกันก่อน มันจะได้ทำให้รีดได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงปากกระเป๋า ฝั่งที่เป็นปากกระเป๋านะคะ มันจะมีคลิปอยู่นะคะ ตามตำแหน่งของแพทเทิร์น มันจะเป็นคลิปหน้าตาอย่างนี้นะคะ ทำให้เวลาเราวางสายกระเป๋าทำให้ง่ายขึ้นนะคะ รีดพับลงมาสามเซนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยพับเข้าไปอีกเซนหนึ่ง มันก็จะได้สองเซนแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ถนัดนะคะ กะระยะนะ เราอาจจะใช้ตัวชอล์กสีนะคะ ขีดไว้ก่อนแล้วก็รีดตามที่เราขีดก็ได้นะ ต่อไปเป็นสายกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำทั้งหมดนะคะ สี่เส้นทั้งหมดเลยนะคะ แล้วมันก็จะได้เส้นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้พับเข้าหากัน จากนั้นเราก็รีดทั้งหมดนะคะ สายกระเป๋านี้ทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็รีดแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเย็บตรงที่สายกระเป๋านะคะ ทั้งหมดตรงที่มันอ้าๆตรงนี้เนาะ เวลาเย็บนะคะ ก็เราจะเย็บเส้นนี้ก่อน ตรงด้านที่มันอ้าก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเย็บอีกฝั่งหนึ่งเป็นสองเส้นนะคะ ตรงนี้ก็เย็บริมๆนะ อ่า อันนี้ข้างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มาเย็บอีกข้างนึงนะคะ คู่กันไปเลย อันนี้เย็บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะแน่นขึ้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็เย็บอย่างเงี้ยทั้งหมดสี่เส้นนะคะ สายกระเป๋า อ่า อันนี้ถัดจากสายถือนะคะ ก็จะเป็นสายสะพายเนาะ ก็จะเป็นเส้นยาวๆนะคะ ก็เสียบเข้าไปตามตำแหน่งที่ได้ขีดไว้เหมือนเดิม ตำแหน่งคลิปนี้มันจะมีในแพทเทิร์นหมดเลยนะคะ เราก็เวลาเราตัดผ้านะก็อย่าลืมขีดนะคะ ถ้าลืมเราก็จะต้องมานั่งเสียเวลาว่า เอ๊ะ มันจะต้องเสียบเข้าตรงไหนนะ อะไรแบบนี้ สายมันจะสลับกันนะคะ ระหว่างสายถือกับสายสะพายนะคะ เวลาเสียบเข้าไป วนสายแบบนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เดี๋ยวสายมันบิดนะ วนเป็นตัว ยู แบบนี้นะคะ จะเป็นมุมอย่างนี้นะคะ เวลาพับ อันสุดท้ายก็เป็นสายสะพายเหมือนเดิม จากนั้นเราก็เย็บตรงปากกระเป๋ารอบๆได้เลยนะคะ นี่ก็ตัดเสร็จได้เนาะ ถ้ามันมีเศษได้ก็ตัดออกนะ อันถัดไปก็คือเราก็จะตลบสายมันขึ้นมานะคะ เวลาเราจะ ถือมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราจะเย็บปากกระเป๋าอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเย็บด้านบนไปเลย พับสายขึ้นมานะคะ แล้วก็เย็บทับไปได้เลยนะ มันก็จะสลับกันเนาะ เวลาใช้ก็จะเป็นคู่กันอยู่แล้ว แบบนี้นะคะ อ่ะ อันสุดท้ายเลยก็คือประกบตัวก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ มันยังไม่มีตูดกระเป๋าก็ใช้ ไอตัวก้นที่เราได้เตรียมไว้ มันจะมีช่องเอาไว้ สอดกับตัว ก้นกระเป๋านะคะ เผื่อเราซื้อมาเนาะ มันจะได้แข็งแรงขึ้น เหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ตัวด้านถูกนะคะ ประกบกับด้านถูกก้นกระเป๋านะ เราจะเย็บวนเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้มันจะ ไม่ได้เย็บจากริมผ้านะคะ เราจะต้องเว้นเข้ามาเซนหนึ่ง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีการขีบเพื่อให้หักมุมได้นะคะ เพราะว่าตูดกระเป๋ามันเป็นสี่เหลี่ยม ก็วางเท่ากันเนาะ แล้วก็เย็บเส้นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ย้ำก่อนได้เลย ตรงก้นกระเป๋าเราจะมีขีบไว้อยู่แล้วนะคะ ก็ ตัวที่เป็นก้นน่ะมันจะเลยขีบมาเซนหนึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้ามันมาถึงกันพอดีแสดงว่าเราทำผิดนะ อยู่ตรงตำแหน่ง หนึ่งเซนนะคะ แล้วก็หยุดไว้ก่อน แล้วยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรขีบตัวที่เป็นกระเป๋าด้านล่าง ขีบเข้าไปนิดนึงเพื่อที่จะให้มันหักมุมได้นะคะ นี่ก็ต้องหักมุมมาแบบนี้นะ แล้วก็เย็บต่อได้เลย เวลาขีบมุมอย่าขีบเยอะนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าขาดนะ เอาแค่พอมันหมุนผ้าได้ก็พอ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็ขีบเฉพาะผ้าด้านล่างนะ ที่เป็นตัวกระเป๋านะคะ จากนั้นก็จับตัวก้นกระเป๋าบิดออกมาแบบนี้นะ นี่พอมันมาเจอกันแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ จากนั้นเราก็เอาตรงเนี้ยรอบๆเนี้ยค่ะ สี่เหลี่ยมนี้เอาไปโอไปพงริมนะคะ ไม่ให้มันลุ่ย เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย ใช้เวลาทำไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำก็จะได้กระเป๋าแบบใหญ่ๆ แล้วก็น่ารักน่ารักแบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว ฟังก์ชันมันก็สะพายไปไหนก็ได้นะคะ ดูใส่บ้านได้เป็นหลังเลยค่ะ ใหญ่มากเลย จบกันแล้วค่ะ เอาใหม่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 อ่า อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Super Kawaii Bag นะคะ Do it one day วันนี้ ใครสนใจที่จะอยากตัดเย็บง่ายๆแบบนี้นะคะกระเป๋าง่ายๆ หรือว่าเป็นกางเกงเป็นอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้อย่าลืมติดตามเรานะคะที่บุนกะนะคะ สับตะไคร้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>